นิทานเรื่อง อุ้ยธรรม คนจนผู้ยิ่งใหญ่ อุ้ยธรรมเป็นหญิงชราที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง เธอมีชีวิตที่ยากจนข้นแค้น ต้องทำงานหนักทุกวัน เพื่อหาเลี้ยงตัวเอง และหลานชายตัวน้อยที่ชื่อว่าบอย ซึ่งเป็นลูกของลูกสาวอุ้ยธรรม ที่เสียชีวิตไปตั้งแต่บอยยังเล็ก อุ้ยธรรมไม่มีอะไรนอกจากบ้านหลังเล็กๆ ที่เก่าแก่ และสวนผักเล็กๆที่เธอปลูกไว้กินเอง บอยเป็นเด็กที่ฉลาดและรักอุ้ยธรรมมาก แต่เขาก็รู้ดีว่าชีวิตของพวกเขานั้นยากลำบาก เขาจึงพยายามช่วยอุ้ยธรรมทำงานทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการเก็บผัก หาฟืน หรือแม้แต่การไปขายของในตลาด แม้ว่าจะเหนื่อยยาก แต่ทั้งสองก็มีความสุขที่ได้อยู่ด้วยกัน อุ้ยธรรมมักจะเล่าเรื่องราวในอดีตให้บอยฟัง เธอเล่าว่า เมื่อก่อนครอบครัวของเธอมีชีวิตที่ดีกว่านี้ แต่เมื่อสามีของเธอเสียชีวิต และลูกสาวคนเดียวจากไป เพราะโรคภัยไข้เจ็บ อุ้ยธรรมต้องแบกรับความทุกข์ไว้คนเดียว เธอไม่เคยบ่นหรือแสดงความอ่อนแอออกมา เพราะเธอไม่อยากให้บอยต้องเป็นห่วง วันหนึ่ง หมอในหมู่บ้านบอกกับอุ้ยธรรมว่า เธอได้ป่วยเป็นโรคที่รักษาไม่หาย และอาจมีชีวิตอยู่ได้ไม่นาน อุ้ยธรรมรู้สึกใจหาย แต่เธอก็ไม่แสดงความกังวลออกมา เพราะเธอไม่อยากให้บอยต้องเป็นห่วง เธอตัดสินใจที่จะใช้เวลาที่เหลืออยู่ให้มีค่าที่สุด โดยการทำทุกอย่างเพื่อให้บอยมีชีวิตที่ดีขึ้น อุ้ยธรรมเริ่มเก็บเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เธอหามาได้ เธอไม่ยอมซื้ออะไรให้ตัวเอง แม้แต่เสื้อผ้าใหม่ หรืออาหารที่เธออยากกิน เธอเก็บเงินทั้งหมดไว้ เพื่อให้บอยได้มีโอกาสเรียนหนังสือ เพราะเธอคิดว่าการศึกษาจะเป็นทางออกเดียวที่ช่วยให้บอยมีชีวิตที่ดีขึ้น เวลาผ่านไป อุ้ยธรรมก็อ่อนแอลงทุกวัน แต่เธอก็ยังไม่ยอมหยุดทำงาน เธอยังคงออกไปเก็บผักและขายในตลาด แม้ว่าร่างกายจะไม่ไหวแล้วก็ตาม บอยเห็นอุ้ยธรรมทำงานหนัก และรู้สึกเจ็บปวดมาก แต่อุ้ยธรรมก็บอกเขาว่า แม่อุ้ยทำเพื่อบอย แม่อุ้ยอยากให้บอยได้มีชีวิตที่ดี จนกระทั่งวันหนึ่ง อุ้ยธรรมล้มป่วยลง และไม่สามารถลุกจากเตียงได้ บอยรู้สึกหมดหวังและไม่รู้จะทำอย่างไร เขานั่งอยู่ข้างเตียงของอุ้ยธรรมตลอดเวลา อุ้ยธรรมมองหลานชายด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความรักและความห่วงใย เธอเอื้อมมือไปลูบหัวบอย และบอกว่า บอยอย่าเสียใจ แม่อุ้ยจะอยู่กับบอยเสมอ ไม่ว่าแม่อุ้ยจะไปอยู่ที่ไหน ต่อมา อุ้ยธรรมได้เสียชีวิตในคืนนั้น ทิ้งให้บอยอยู่คนเดียวในโลกกว้าง บอยรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบพังทลายลง แต่เขาก็จำคำพูดของอุ้ยธรรมได้เสมอ เขาตั้งใจว่าจะทำให้อุ้ยธรรมภูมิใจ โดยการเรียนหนังสือและใช้ชีวิตอย่างดีที่สุด บอยขยันเรียนและทำงานหนัก จนในที่สุดเขาก็สอบได้ที่หนึ่งของโรงเรียน และได้รับทุนการศึกษาไปเรียนต่อในเมืองใหญ่ เขารู้สึกขอบคุณอุ้ยธรรมทุกครั้งที่เขานึกถึงเธอ และเขาก็รู้ว่าแม่อุ้ยธรรมจะไม่อยู่แล้ว แต่ความรักและความเสียสละของอุ้ยธรรมจะยังคงอยู่กับเขาตลอดมา หลังจากที่บอยได้รับทุนการศึกษาไปเรียนต่อในเมืองใหญ่ เขาตั้งใจว่าจะทำให้อุ้ยธรรมภูมิใจให้ได้ เขาเรียนหนังสืออย่างหนัก และไม่เคยลืมคำสอนของอุ้ยธรรมที่ว่า ความรู้คือแสงสว่างที่นำทางชีวิต บอยรู้ดีว่าเขามีโอกาสนี้ได้เพราะความเสียสละของอุ้ยธรรม ดังนั้นเขาจึงไม่ยอมให้โอกาสนี้ผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ บอยใช้ชีวิตในเมืองใหญ่อย่างเรียบง่าย เขาทำงานพิเศษเพื่อหาเงินมาใช้จ่าย และเก็บเงินส่วนหนึ่งไว้ เพื่อซื้อของจำเป็น แม้ว่าชีวิตในเมืองจะยากลำบาก แต่เขาก็ไม่เคยท้อแท้ เพราะเขารู้ว่าอุ้ยธรรมกำลังเฝ้ามองเขาอยู่บนสวรรค์ เวลาผ่านไป บอยก็จบการศึกษาด้วยเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง เขารู้สึกภูมิใจในตัวเอง แต่ก็รู้สึกโหยหาความรักและความอบอุ่นของอุ้ยธรรมที่มีให้เขา ตอนที่อุ้ยธรรมยังมีชีวิตอยู่ เขาจึงตัดสินใจกลับบ้าน เมื่อบอยกลับมาถึงหมู่บ้าน เขาได้เห็นบ้านหลังเก่าที่เต็มไปด้วยความทรงจำ เขาเดินไปที่หลุมฝังศพของอุ้ยธรรม และนั่งลงข้างๆหลุมฝังศพ บอกเล่าเรื่องราวความสำเร็จของเขาให้อุ้ยธรรมฟัง เขาบอกอุ้ยธรรมว่า อุ๊ยครับ ผมทำได้แล้ว ผมจบการศึกษาแล้ว และผมจะทำให้อุ๊ยภูมิใจต่อไป บอยตัดสินใจที่จะบวชเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้อุ้ยธรรม เขาเชื่อว่าการบวชจะเป็นการตอบแทนความรัก และความเสียสละของอุ้ยธรรมได้ดีที่สุด เขาเข้าพิธีบวชและใช้ชีวิตเป็นพระสงฆ์อย่างเคร่งครัด เขาทำบุญและช่วยเหลือผู้คนในหมู่บ้าน เพื่อสืบสานความดีงามที่อุ้ยธรรมเคยทำไว้ บอยรู้สึกว่าอุ้ยธรรมยังคงอยู่กับเขา ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปี ความรักและความเสียสละของอุ้ยธรรม ก็ยังคงอยู่ในใจของเขาเสมอมา เขารู้สึกขอบคุณอุ้ยธรรมทุกครั้งที่เขานึกถึงเธอ และเขาก็รู้ว่า แม้อุ้ยธรรมจะไม่อยู่แล้ว แต่ความรักและความเสียสละของอุ้ยธรรม จะยังคงอยู่กับเขาตลอดไป นิทานเรื่องนี้สอนให้เรารู้จักความรักที่ไม่มีเงื่อนไข ความอดทน และความเสียสละของอุ้ยธรรม ที่แม้ชีวิตจะยากลำบาก แต่เธอก็ไม่เคยยอมแพ้ และทำทุกอย่างเพื่อให้หลานชายมีชีวิตที่ดีขึ้น เรื่องราวนี้เต็มไปด้วยความรักและความซึ้งใจ ที่ทำให้เราตระหนักถึงคุณค่าของครอบครัว และความรักที่ไม่มีวันจางหาย
ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ